สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ My Idol อาจารย์ยักษ์วิวัฒน์ ศัลยกำธร หนึ่งในบุคคลสำคัญที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จริง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งในเมืองและชนบท หลายคนคงจะคุ้นชื่ออาจารย์ยักษ์จากตำแหน่งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่การเลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างออกไป เส้นทางที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างแท้จริง ย้อนกลับไป อาจารย์ยักษ์เริ่มต้นชีวิตข้าราชการในกรมชลประทาน เส้นทางที่มั่นคงและหลายคนใฝ่ฝัน แต่เมื่อได้ศึกษาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็เกิดความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าเนี่ยแหละคือคำตอบของการพัฒนาประเทศ ท่านจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต คือการลาออกจากข้าราชการ แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ในฐานะเกษตรกร การตัดสินใจครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะหมายถึงการทิ้งความมั่นคงในชีวิตข้าราชการมาเผชิญกับความไม่แน่นอนของการเกษตร แต่ท่านก็ยังยืนหยัดที่จะพิสูจน์ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นสิ่งที่ทำได้จริง อาจารย์ยักษ์เริ่มต้นจากการทำเกษตรแบบผสมผสาน แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน เช่น ขุดสระเก็บน้ำ ปลูกข้าว ปลูกผักผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งตรงกับทฤษฎีใหม่ทางการเกษตรที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเสนอแนวทางที่จะช่วยให้ครอบครัวหนึ่งสามารถมีอาหารกินเพียงพอทั้งปี และมีรายได้เสริม และยังลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาพืชเชิงเดี่ยว เมื่อผลลัพธ์ออกมาเห็นจริง อาจารย์ยักษ์ก็ไม่เก็บไว้คนเดียว แต่เริ่มเผยแพร่แนวทางนี้ไปสู่สังคม ก่อตั้งมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ที่กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์และเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้คนหลากหลายทั้งเกษตรกร ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา รวมถึงคนเมือง เดินทางไปเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สิ่งที่ทำให้อาจารย์ยักษ์เป็นไอดอลที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงเพราะความรู้ด้านเกษตรกร แต่เป็นเพราะการลงมือทำจริง และการใช้ชีวิตให้เป็นตัวอย่าง ท่านไม่ได้เพียงพูดหรือบรรยาย แต่ใช้ชีวิตเรียบง่าย พึ่งพาตนเองให้ได้ก่อน แล้วจึงแบ่งปันให้สังคม อาจารย์ยักษ์มักพูดเสมอว่า พอเพียงไม่ใช่การอยู่แบบจนๆ แต่คือการอยู่แบบมีศักดิ์ศรี ไม่เดือดร้อน และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประโยคนี้สะท้อนหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างที่น่าสนใจคือการส่งเสริมให้ชุมชนเลิกใช้สารเคมี หันมาทำเกษตรอินทรีย์ นอกจากจะปลอดภัยกับผู้บริโภคแล้ว ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุน และสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืน ท่านเชื่อว่าเกษตรกรทุกคนเริ่มต้นจากการพึ่งพาตัวเองได้ก่อน ประเทศไทยก็จะมีความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างแท้จริง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ยักษ์มีเสน่ห์ในฐานะนักถ่ายทอด คือการเล่าเรื่องที่เข้าใจง่าย เต็มไปด้วยพลังบวก หลายคนที่เคยได้ฟังก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกมีกำลังใจที่จะกลับมามองวิถีชีวิตของตนเองใหม่ บางคนเป็นคนเมืองไม่เคยทำเกษตรกร ก็ยังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล เก็บออม รู้จักแบ่งปัน ในระดับสังคม แนวทางของอาจารย์ยักษ์ทำให้เกิดเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติในหลายจังหวัด เกิดเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ชาวบ้านสามารถเข้ามาศึกษาและนำกลับไปปรับใช้จริงได้ ผลลัพธ์คือชุมชนที่เข้มแข็งขึ้น มีความสามัคคี ลดปัญหาหนี้สินได้ หากมองในภาพรวมจะเห็นได้ว่าอาจารย์ยักษ์ไม่ใช่แค่เกษตรกรหรือนักพัฒนา แต่คือสะพานเชื่อมที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ เก้า มาสู่การปฏิบัติจริงในระดับชุมชนและระดับประเทศ สุดท้ายนี้หากถามว่าใครคือไอดอลด้านเศรษฐกิจพอเพียงในยุคปัจจุบัน หนึ่งในชื่อที่ต้องถูกพูดถึง คือ อาจารย์ยักษ์ วิวัฒน์ ศัลยกำธร ผู้พิสูจน์ให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน แต่คือเส้นทางที่เป็นไปได้ และยังเป็นเส้นทางที่สร้างความสุข ความยั่งยืน และศักดิ์ศรีให้กับชีวิต ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังพอดแคสต์ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ